สบายดี อ่า ตอนนี้เนาะนุชก็มาอยู่ที่สนามบินอุดรธานีเนาะ สบายดี สบายดีตอนแลงเด้อ มื้อนี้เนาะสาวนุชพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะ ข้างๆสนามบินอุดรธานีเนาะ ซึ่งถ้าอยู่บ้านของนุชเองเนาะก็คือหาเบิ่งเครื่องบินนี่คือยากเนาะ หาเบิ่งยนต์นี่ แต่ว่าพอมาอยู่เมืองไทยเนาะ ซึ่งก็มาอยู่กับแฟนนุชเนาะ ก็คือนี่แหละทุกคนตื่นมาในแต่ละมื้อก็เห็นทุกมื้อเลยเนาะ อ่า แต่ก่อนเนาะตอนมาอยู่ใหม่ๆก็ อั่น ตื่นมาน่ะก็ได้ยินแต่เสียงเครื่องบินเนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นหั้นนะ บ้านแฟนนุชเนาะอยู่ใกล้ๆกับเครื่องบิน แต่ละมื้อก็จั่งซี้แหละทุกคน เสียงดังขนาดเลย เสียงเครื่องบินมันลงอะเนาะ มื้อนี้นุชก็เลยพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศในสนามบินอุดรธานีเนาะ ซึ่งเป็น อ่า อยู่ในไทยนี่แหละเนาะ เบิ่งบ้านเพิ่นว่าสนามบินของเขาเจ้าหั้นนะใหญ่กว้างใหญ่ แล้วก็ อ่า เวลาเข้ามาก็สะดวกเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศทางเข้าเนาะ ทางหน้านี่ถ้าเราขี่รถมาในแต่ละมื้อเนาะ เพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจหลังรถเนาะทุกคน เพิ่นเบิ่งว่าเราเอาหยังเข้ามาแหน่ซี้นะ เออ นี่เนาะบรรยากาศตอนแลงทุกคน ตอนนี้นุชมาอยู่ข้างสนามบินอุดรธานีเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้เครื่องบินมันลงเนาะ อืม เครื่องบินมาฮอดแล้วก็เลยพากัน อ่า ขี่รถเข้ามาเบิ่งเนาะ คนลาวก็มาขึ้นอยู่นี่หลายเดะ แบบว่าข้ามมาแต่ลาวเนาะ แล้วก็มาลงอยู่สนามบินซี้นะ แล้วก็ อ่า บางคนเนาะก็ไปกรุงเทพเนาะ แล้วก็ไปพัทยาซี้นะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวใน อั่น เมืองเนาะ อยู่ไทยซี้นะ เออ ไปเที่ยวทะเลอยู่พัทยา แล้วก็บางคนก็ อ่า ไปเที่ยวในกรุงเทพ คนลาวก็เดินทางเข้ามาเที่ยวหลายเดะในปัจจุบันนี้เนาะ ที่ว่าเดินทางเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยหลายสุดเลย นุชเข้าไปเบิ่ง อ่า มื้อนั้นเนาะ เข้าไปเบิ่งใน อั่น เพิ่นจัดอันดับเนาะ ที่ว่ามีคนต่างประเทศเข้ามาเที่ยวในไทยหั้นนะ อ่า ลาวนี่อยู่อันดับที่สามพู้นเดะทุกคนเนาะพี่น้อง ออกไปกรุงเทพบ่ เครื่องบินไลออนแอร์ออกแล้ว อ่า ตอนนี้เนาะนุชก็มาอยู่ที่สนามบินอุดรธานีเนาะ นี่ข้างหลังนุชเนาะ เห็นเครื่องบินที่มันเกี่ยมจะออกเนาะ ไลออนแอร์ใช่ไหม เออ นี่เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแลงทุกคนที่เฮามาฮอดเนาะ มาเบิ่ง <laughs> อยู่บ้านสาวนุชเนาะเขาเอิ้นว่าเดินยนต์เนาะหรือว่าสนามบิน แต่ว่าขี่ยนต์ขี่ยนต์ขี่ยนต์ไปเวียงหวาหรือว่าขี่ขี่ยนต์ไปหลวงพระบางเนาะอยู่ลาวเนาะแล้วก็ขี่ยนต์มาไทยต่างประเทศหวาซี้เนาะเขาเอิ้นว่าขี่ยนต์เด้อแต่ว่าอยู่ในเมืองไทยเนาะเขาเอิ้นว่าสนามบิน หรือว่าขี่เครื่องบินเนาะไปเวลาไปเที่ยวซี้น่ะเนาะทุกคน แต่ว่ากะมีความต่างเนาะลาวกับไทยก็ต่างกันหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าอ่ามื้อนี้เนาะสาวนุชก็สิไปตลาดก็เลยมาแวะทุกคนมาแวะเบิ่งบรรยากาศตอนแลงอยู่ข้างสนามบินเนาะเพราะว่าอ่ามื้อที่นุชมานี่อ่านุชสิไปเอ่อตลาดนัดเนาะตลาดนัดเอ่ออยู่ข้างสนามบินนี่แหละทุกคนอยู่ติดๆกันเลย
เทคออฟ
ก็เลยพามาเบิ่งพามาชมบรรยากาศตอนแลงเนาะเครื่องบินกำลังสิออกแล้วก็มาเบิ่งเนาะอ่าคนลาวก็เดินทางเข้ามาเที่ยวหลายเดะนี่ มาอ่าขึ้นเครื่องอยู่นี่เนาะมาแต่ลาวแล้วก็มาแบบเตรียมเครื่องเตรียมของมาขึ้นเครื่องอยู่นี่เนาะอันนี้เครื่องบินกำลังจะออกจ้าทุกคนเนาะไลออนแอร์นี่เนาะสนามบินอยู่ในจังหวัดอุดรธานีบรรยากาศเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้
วันนี้พาคนลาวมาเบิงยนต์ พาสาวลาวมาดูยนต์
อืมยนต์ยนต์อุดรธานี
เออ ดูยนต์
คนลาวก็มาขึ้นหลายอยู่หม้องนี้ข้ามมาแล้วก็ข้ามมาแต่ลาวแล้วก็เอารถมาจอดนี่แล้วก็ข้ามไปเที่ยวในกรุงเทพ <laughs> มาหลายแล้วในตอนนี้เนาะเขาจะเปิดด่านเนาะไปลงแล้วนี่ นี่ยนต์ลงมาอีกแล้วเนาะลำหนึ่งทุกคน พอมาเบิ่งใกล้ๆนี่บักใหญ่เลยเนาะทุกคน สนามบินอุดรธานีเดินทางมาสะดวกเนาะไปเที่ยว อ่าบางคนเนาะที่เขาเจ้าเฮ็ดงานเนาะมีเวลาน้อยสินะเขาเจ้าก็ อ่าขึ้นเครื่องขี่ไปเที่ยวเนาะเวลาเดินทางไกลๆไปเที่ยวไกลๆจั่งซี้เนาะทุกคนเนาะอยู่เมืองไทยนี่สะดวกเวลาไปเที่ยวเนาะ คือแบบถ้าว่าสิไปนำรถสิก็หลายเนาะหรือว่านั่งเครื่องไปก็สะดวกเครื่องเขาเจ้าใหญ่เนาะแล้วก็บริการดีซี้นะ นี่ลงมาอีก ลำหนึ่งแล้วลำบักใหญ่สวยงามบรรยากาศตอนแลงนี่นี่ทุกคนที่สาวนุชพา มาเบิ่งมาเลาะเนาะ เลาะเบิ่ง บรรยากาศ ในสนามบินอุดรธานีใกล้ๆแบบนี้เนาะหาเบิ่งได้ยากเด้ออยู่บ้านสาวนุชบ่มีให้เบิ่งเด้นี่ทุกคนเนาะเพราะว่า <laughs> บ้านนอกเออตอนยังน้อยหั้น ถ้าว่ามีเครื่องบินผ่านนี่พากันแล่นออกไปเบิ่งพู้นเด้ แต่ว่าตอนนี้เนาะมาอยู่ไทยเนาะแล้วก็ มาเจอเบิ่งเห็นซุมื้อซุมื้อเห็นเครื่องบินนะได้ยินเสียงมันซุมื้อเนาะเวลา อ่า มันลงมาจอดเนาะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเนาะบ้านแฟนอยู่ใกล้ๆสนามบินก็นี่แหละก็เลยเห็นซุมื้อทุกคนเนาะตื่นมาก็เห็นแล้วได้ยินเสียงแล้ว ประมาณแปดโมงเก้าโมงนี่แม่นโอ้ยเสียงดังขนาดเลยแต่ละมื้อนะ โยนขึ้นโยนลงเนาะมันก็ นี่ นี่จ้าตอนนี้ก็มาอีกลำหนึ่งแล้วจ้าอันนี้กำลังสิออกเนาะโยนกำลังสิออกแบบว่าลำหนึ่งลงมาจอดแล้วอีกลำหนึ่งก็ขึ้นสินะชั่วโมงหนึ่งออกเทื่อหนึ่งมั้งทุกคนเนาะ นี่เนาะ บรรยากาศสนามบินอุดรธานี ซึ่งในสถานที่แห่งนี้เนาะผู้ใดก็ อ่าได้หลายคนก็คือสิได้มาใช้บริการแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ เพราะเป็นสนามบินนานาชาติอุดรธานีเนาะ กำลังสิออกอันนี้กำลังสิออกบางคันก็กำลังสิมาจอดคันนี้ขึ้นแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งลงมาสิเนาะ ผลัดเปลี่ยนกันทุกคนเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เนาะสาวนุชก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อหลังจากมาเบิ่งอ่าบรรยากาศอยู่ในสนามบินอุดรธานีเนาะถ้าไผมาใช้บริการก็สะดวกว่องไวเนาะแล้วก็สะดวกเลยทุกคนเนาะเพราะว่าไวขนาดถ้าเราขี่เครื่องบินเวลาไปเที่ยวแบบไกลๆหรือว่าไปยามญาติพี่น้องเนาะก็สะดวก สำหรับมื้อนี้เนาะสาวนุชก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดีฝากติดตามสาวนุชเด้อมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าสิเมือบ้านแล้วจ้า ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อ เดี๋ยวอ่ามื้ออื่นเนาะมื้ออื่นสาวนุชสิกลับสปปลาวสิพาไปเที่ยวชมเมืองลาวเด้อจ้าพี่น้อง